ครับ ก็ต้องขอกราบ นมัสการอาราธนา พระเดชพระคุณพระครูปลัดพัฒน์ พุทธิสาโร เจ้าอาวาสแห่งนี้ได้กล่าวปาฐกถาธรรม อธิบายอธิบายชี้แจงแสดงธรรม เรื่องอานิสงส์ของการทำบุญในวันนี้ เราจะได้อะไรกันไปบ้าง และหลวงพ่อท่านมีกิจกรรมที่จะทำใน ระยะข้างหน้านี้ ท่านจะทำอะไรเดี๋ยวเราก็จะได้ ฟังจากท่าน ท่านจะได้ชี้แจงให้พวกเราได้รับทราบขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ
ขอความเจริญธรรมะของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธะจงมีแก่ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้เป็นการทำบุญตดสงกรานต์วันที่สามวันสุดท้ายจ้ะ เอามือลงได้จ้ะ เมื่อคืน พรรคพวกเขาไลน์มาบอกว่า สุขสันต์วันครอบครัว อาตมาก็คิดว่าเอ๊ะใครผิดกันแน่เนี่ย ระหว่างวันสูงอายุกับวันครอบครัวเนี่ย อาตมาก็ประกาศว่านี้วันครอบครัว แต่ของเขามันเมื่อวาน คิดไปคิดมาเขาเลยผิด <laughs> สับกันสองวัน วันครอบครัวกับ วันผู้สูงอายุ วันนี้ ที่บอกว่าต้องเจริญพุทธมนต์ใหม่นั้น ก็เพราะเป็นการฉลองอัฐิ เสิร์ฟน้ำได้เลยจะเสิร์ฟน้ำเลยโมทนาสาธุ เสิร์ฟเด็กๆอืม เสิร์ฟไล่ไปเลยเดี๋ยวเขาหยิบเองอ่ะเขาหยิบเองจ้ะ ก็วันนี้เป็นการเจริญมรณานุสตินะ เราทำบุญให้กับบรรพชนก็จริงอยู่ แต่มองไปมองมานี่ ทุกคนที่อยู่ที่นี่แม้แต่อาตมาก็เหมือนกัน จะต้องไปอยู่ที่นั่นทั้งนั้นเนี่ย ก็ต้องอาศัยอนุชนรุ่นหลัง เขาทำบุญอุทิศให้กับเราทั้งหมดทั้งสิ้น นี่คือการเจริญมรณานุสติ คือสักวันหนึ่งเราก็ต้องตาย เราฝากอะไรไว้บ้างล่ะ นั่นแหละอาตมาในพยายามจ้างเลยที่จะชักชวนญาติโยมมาสร้างตำนานชีวิต โดยการสร้างวัดแห่งนี้ ไม่นานก็จะยกฐานะเป็นวัดและเป็นสถานปฏิบัติธรรมที่ถูกต้องตามกฎหมาย ญาติโยมผู้หญิงก็จะมาบวชได้ผู้ชายนั้นไม่ไม่ต้องพูดถึงแหละ ญาติโยมผู้หญิงต่อไปนั้นมาบวชสามเดือนได้เนี่ยลางานสามเดือนได้ แต่ต้องเป็นสถานปฏิบัติธรรมที่ถูกต้องตามกฎหมาย นั่นแหละเดี๋ยวนี้สิทธิเสรีภาพสตรีนี้เขาสูงเท่ากับผู้ชายนะ แล้วก็ วันนี้เป็นการเจริญมรณานุสติ ให้เรามีความไม่ประมาทในชีวิต ไม่ประมาทในวัย ว่ายังหนุ่มยังสาวอยู่ ไม่ได้อืมแล้วก็ไม่ยอมทำบุญสุนทานไม่ยอมสร้างคุณงามความดี นั่นแหละ อย่าลืมมาโต๊ะด้วยหนูนะ เฮ้ย มันโต๊ะด้วย ทำเป็นหูทนลม แจกให้ทั่วลูกนะ อ่า โมทนาสาธุให้หนูมันแจกตังค์แล้ว ตังไข่กับมือตังแม่ป่ะ หรือตังเข้าเอง อ่า อ่า ส่วนมากที่จะดูรับแบงค์แล้วเนี่ยดูเลขแน่ๆเลย ดูห่างเลขไปซื้อ นั่นแหละไม่ประมาทในวัย ว่ายังหนุ่มยังสาวอยู่ แล้วก็ไม่ไม่ประมาทในความไม่มีโรคนะ ว่าตอนนี้เราสบายแล้ว ไม่มีโรคแล้วไม่แน่นะไม่แน่ ตราบใดที่ภูมิต้านทาน เรา ร่อยหรอลง โรคเกิดได้ทุกโรคอยู่ พระพุทธองค์ตรัสว่าร่างกายเป็นรังแห่งโรค เกิดได้หมดแหละ เพราะงั้นไม่ว่าหนุ่มไม่ว่าสาวไม่ว่าจะ มีโรคไม่มีโรคก็มีโรคอุบัติเหตุนะที่เกิดขึ้นเนี่ย อาตมาในเผามาเยอะแล้ว อายุพรรษาร่วมสามสิบปีเนี่ยเผามาเยอะแล้ว เพราะงั้นอย่าประมาท ตัวอาตมาเองก็ค่อนข้างประมาทนะ แข็งแรงแต่ก่อนโน้น เตะต่อยกระสอบเป็นนักมวยปล้ำกันอยู่ แข็งแรงมาก ก็เลยไม่คิดว่าร่างกายจะยอบแยบขนาดนี้นะ ก็เป็นวาระสุดท้ายแล้วนั่นแหละ ก็พยายามประคับประคอง ปกติตัวเองนี่กลัวเข็มฉีดยามากคนเดียว แต่ตอนนี้นั้นเอาอิโต้มาผ่ามาสับมันก็ไม่กลัวแล้ว ขอให้มีชีวิตอยู่ เพื่อเราเห็นวัดนี้สำเร็จเสร็จสรรพ สุดท้ายก็คือมีโบสถ์นั่นแหละ มีโบสถ์ที่จะผลิตพระของเราเอง ตอนนี้ต้องยอมหย่อมอย่างที่บอกเมื่อวานเนี่ย รับจากวัดไผ่พันมือมั่ง รับจากวัดศรีบัวทองมั่งนั่นแหละอย่างพระใหม่ที่นั่งนั่งกันอยู่เนี่ย เขาบวชไปจากที่อื่นเพราะที่เรายังไม่มีโบสถ์ ก็รอ รอจนกว่าจะมีโบสถ์ผลิตพระของเราเองบวชพระได้เองนั่นแหละ ก็ถือว่าสำเร็จเสร็จสรรพแล้ว ส่วนอื่นนั้นอาตมาไม่ปรารถนานะไม่ว่าจะเป็นกำแพงก็ตามอะไรก็ตามไม่เคยคิดเลย เพราะอยากให้ที่นี่โปร่งใส มองเข้ามาไม่มีอะไรที่ว่าอึมครึมนะ โปร่งใสหมด นั่นแหละ เพราะฉะนั้น วัดของเรานี่ญาติโยมเข้ามาได้ตลอดเวลานะ มาคุยธรรมะกันมั่งอะไรกันมั่งได้ทั้งหมดอืม โยมผู้หญิงเดี๋ยวนี้มันบวชกันเยอะนะ บวชพราหมณ์บวชกันเยอะ เดี๋ยวนี้บางส่วนแทนที่จะไปเที่ยวศึกษานี่มาบวช สามวันห้าวันก็มาบวชกัน บางคน เก็บตกทีละสองวันสามวันอยู่สามชุกนี่เองก็มาบวช เอารถมาด้วย รถจอดไว้ตัวเองบวชนั่นแหละขอร้องอย่างเดียว ว่าอย่า อย่าลืมทำวัดเช้าทำวัดเย็นที่นี่ทำตลอดคุณโยม แล้วก็จะเกิดเหมือนกับปาฏิหาริย์นะนะ บางคนป่วยมายกมือเกาหัวไม่ได้เนี่ย อาศัยพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเนี่ย เก็บใบไม้แห้งใบไม้สดมั่งเกิดเป็นอนุสติขึ้นมาเกิดความคิดขึ้นมาจิตใจโล่งโปร่งเบานั่นแหละก็จะค่อยๆหายไป อย่างคุณโยมที่มาบวชนี่อาตมาไม่มียาอื่นรักษาหรอกมีแต่ธรรมโอสถของพระพุทธเจ้านั่นแหละ แล้วญาติโยมว่างๆที่เพิ่งมาที่นี่เดินไปดูในเขตปฏิบัตินะ ร่มรื่นมาก ที่นั่นแหละเป็นรมณียสถานของเราทั้งหลาย อาตมาปรารถนาจะสร้างที่นี่ให้เป็นที่แห่งความสงบ ประมาณว่ายุ่งยิงใจมาจากบ้าน เข้ามาสู่ที่นี่ ไม่นานนักก็จะสบายใจ บางคนเนี่ยต้องรักษาด้วยความสบายใจคุณโยม พออยู่ที่บ้านปัญหาลูกปัญหาหลานปัญหาตัวเยอะแยะไปหมดโมทนาสาธุโยมพะเยา ก็เลยทำให้รักษาโรคไม่หายสักทีหนึ่ง ยาที่เราได้จากโรงพยาบาลจากอนามัยนี่นะ มีผลแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ เพราะงั้นยาไม่ใช่สรณะ ไม่ใช่ที่พึ่งทั้งหมด ยังเหลือแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อาหารออกกำลังกายอากาศ พร้อมทั้งความโล่งโปร่งเบาของจิตใจนี่แหละเป็นตัวรักษา รักษาแบบธรรมชาติคุณโยม ก็เดินไปดูซะว่างๆดูในเขตปฏิบัติร่มรื่นมาก ต้นไม้ห้าปีกว่านี่ เรียกว่าโตเต็มที่ แล้วก็มีสระ โยมบางท่าน อาจจะไม่เคยมา หรือมาแล้วก็ดูไม่ทั่วเรามีสระสองสระนะคุณโยม สระในเขตปฏิบัติเนี่ยเป็นเขตสระใหญ่นะ สระใหญ่ลมพลิ้วเบา เป็นระลอกคลื่นนั่งมองดู และอาศัยความเย็นจากต้นไม้นี่ เย็นกว่า air condition อีก สบายใจ ค่อยๆโล่งค่อยๆโปร่งขึ้นมา มันก็หายนะ ไอ้โรคปวดหัวตัวร้อนโรคนั้นโรคนี้ที่กินยาแล้วก็ไม่ทุเลาสักทีหนึ่งนี่ก็อยากให้อยากกินแต่มันก็ดีขึ้นดีขึ้นนั่นแหละ อยากให้ที่นี่เป็นที่พักใจของญาติโยมทั้งหลาย เพราะฉะนั้นการเจริญมรณานุสติเนี่ย นอกจากเราจะส่งส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับ ผู้ที่เป็นบรรพชนแล้ว เราก็ได้รับพรด้วยนะ เมื่อกี้ถึงว่าลืมเจริญพระพุทธมนต์ ก็ต้องเจริญพระพุทธมนต์แทน บรรพชนของญาติโยมทั้งหลายนะให้ได้รับพรกันวันนี้ เป็นการฉลองอัฐิ ปีหนึ่งเอาอัฐิ มาฉลองครั้งหนึ่ง เมื่อคืนก็สวดพระธรรม อาตมาให้ความสำคัญมากนะ เมื่อคืนที่จริงเหนื่อยสายตัวแทบขาด เพิ่งกลับมาจากฟอกไตใหม่ๆเนี่ย แล้วก็ไม่มีใครขับรถให้โดยต้องขับรถมาเอง เหนื่อยมากแต่ก็ต้องมา เพราะมีความรู้สึกว่าเป็นภารกิจสำคัญ ที่เราจะต้องกระทำ เพราะวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะ ประมาณบ่ายสามคุณโยมจะมีการส่งน้ำพระ ปีนี้อาตมาจะมานั่งให้ส่งน้ำด้วยแต่ส่งเฉพาะมือนะ ส่งเฉพาะมือกัน ไม่ได้ส่งน้ำหลายปีแล้ว อืมปีนี้จะมานั่งให้โยมส่งน้ำอืม ประมาณบ่ายสามโยม มีกิจตอน เที่ยงตอนบ่าย หลังจากนั้นก็มาส่งน้ำกิจเยอะมากปีนี้พระเราก็น้อยนะ อืม เพราะเดี๋ยวนี้คณะสงฆ์รู้ทัน คือพระหนีสึกหมดไม่ยอมสอบกัน ก็เลยจัดสอบในช่วงเข้าพรรษา พระก็ไหวทันอีกก็คือบวชก่อนพรรษา และสึกก่อนพรรษาซะ จะได้ไม่ต้องสอบ ไม่รู้ใครฉลาดกว่าใครก็ไม่รู้นะ นั่นแหละ เพราะฉะนั้น วันนี้นั้นท่านทั้งหลายนี่ก็ได้ชื่อว่าเป็นคนดีกันทุกคนคุณโยม คนที่มีความกตัญญูรู้คุณต่อบรรพชน และก็กตเวทิตาคุณนำท่านมาสวดพระธรรมมาเจริญพระพุทธมนต์ในวันนี้ฉลองอัฐิคุณโยม ก็ถือว่า เป็นบุญเป็นกุศล สมมติว่าเราอยู่ใน ในโกฏ ในนั่นบ้างอัฐิเป็นของเราบ้างล่ะ ลูกหลานมาทำให้เราแบบนี้ถามว่าเราภูมิใจไหม นั่นแหละ ท่านก็คงใช้ศีลให้พรนะนะ ว่าเออลูกเอ๋ยหลานเอ๋ยมีความสุขเถอะ ตอนนี้เรียกว่าท่านไม่สามารถใจคุณให้โทษกับเราได้แล้ว ไม่สามารถดุไม่สามารถด่าได้แล้วอยู่ที่คุณธรรมของเราที่ทำออกไป นั่นแหละ เพราะฉะนั้นพรจากท่าน ยิ่งกว่าผู้สูงอายุอีกนะ เป็นพ่อของปู่ของเราก็อยู่ที่นั่นแหละ ท่านก็ให้พรเรา ปกติเราก็ปรารถนาจะรับพรจากผู้ใหญ่อยู่แล้ว วันนี้ก็ได้ได้ทั้งหมดทั้งสิ้นเป็นพรจากบรรพชน พรจากบรรพชน แต่ก่อนโน้นบวชใหม่ๆอาตมาไม่ค่อยจะเชื่อเรื่องแบบนี้นะ บวชนานๆเข้านี่ ใช่เลย ใช่เลย อาตมาถึงปรารภสิ่งที่มองไม่เห็นอยู่เรื่อย สิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ย ร่างกายของเรามองเห็นใช่ไหม แต่อยู่ใต้อำนาจของสิ่งที่มองไม่เห็นคือจิตคือใจ นั่นแหละ เพราะฉะนั้น บางทีบางสิ่งบางอย่างสิ่งของที่เราเรียกว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์เนี่ย เป็นของที่คุ้มครองเราได้คุณผู้ชม อย่างที่นำสวด การทำบุญพิเศษสวดชินบัญชรเนี่ย อาตมาสวดได้ตั้งแต่เป็นฆราวาสแบบโยมมาเนี่ย พอมาบวชเข้าเดินธุดงค์เข้านี่ ต้องหาคาถากันผีกลัวผีเหมือนกันนะ เดินธุดงค์เนี่ย ป่าช้าภาคอีสานนี่ขาวโพลนไปหมดโยมเขาไม่เมนตอนนั้นน่ะ เขาใส่กันโยนไข่ โยนไข่ ไข่แตกที่ไหนแสดงว่าผีต้องการอยู่ที่นั่น ก็เลยเผากันไปทั่วเลย เอาไม้สุ่มๆแล้วก็เผาเลย กระดูกเลยเกลื่อนขาวไปหมด เราปักปักกลดเดินตอนเดินธุดงค์นะสมาทานที่จะอยู่ป่าช้า วัดวาห้องว่างก็อยู่ไม่ได้เพราะสมาทานแล้ว นั่นแหละ อยู่ในที่ร้อนๆไม่มีไฟอ่ะ ก็ได้อะไรเยอะ ได้ความคิด ที่อยู่กับความเงียบความสงบ ซึ่งมีมนต์ขลังก็เกี่ยวจิตใจของอาตมามาจนถึงบัดนี้นะ เพราะงั้นการแสดงธรรมทุกครั้งนั้น ที่ผ่านรายการก็ตามอะไรก็ตามนี่จะเกี่ยวกับความเงียบความสงบทุกครั้ง เรามักจะลืมกันนะ ลืมความเงียบความสงบ คนเดี๋ยวนี้มักจะกลัวนะ กลัวความเงียบกลัวความสงบ ก็เลยใช้เสียงโทรทัศน์บ้างวิทยุบ้าง มาเป็นเพื่อน ไม่ได้ฟังหรอกที่จริงอ่ะแต่มีความรู้สึกก็เหมือนกับมีเพื่อนอยู่เพราะกลัว อาตมาไปถ้ำ ที่ เมืองกาญใหม่ๆก็กลัวนะ เราอยู่โลกแสงสีมานานไปอยู่ความมืดกับความเงียบนี่ กลัว กลัวความมืดกลัวตัวเอง แล้วก็มีความรู้สึกข้างหลังนี่ เหมือนกับลิ้นงูใหญ่ก็ยม มาแผลบๆอยู่ข้างหลังนี่ เหลียวไปดูไม่ได้ เพราะยังไงก็หนีไม่ออกอยู่แล้วนะตอนนั้นตายเป็นตายก็ต้องนั่งอยู่อย่างนั้นเนี่ย แป๊บหนึ่งเขาก็เลื้อยไปเองอ่ะ สัตว์ร้ายมีเยอะ แต่เคยถามเขาที่เขามาบอกนะ สัตว์ร้ายมีแต่เป็นสัตว์จำศีล ดูเหอะ สัตว์ยังจำศีลเลยเขาจะไม่ทำร้ายใคร งูตัวเบอเริ่มเลยจะอยู่ผนังถ้ำตกลงมานี่ ไม่ทำร้ายใครอ่ะเขาเลื้อยไปเอง นั่นแหละก็เลยเชื่อ ว่าอยู่ที่นั่น มันมี ธรรมะทั้งสัตว์ทั้งคนก็เยอะ ไม่ต้องกลัวกัน ต่างคนต่างตัวอยู่กับความมืดความสงบนั่นแหละเป็นการบำเพ็ญศีลเจริญภาวนาอยู่ในนั้น เพราะงั้นโยมรับศีลรับอะไรไปแล้วนี่มันสวดมนต์บ้างนะอยู่ที่บ้าน สวดมนต์บทง่ายๆอย่างถวายพรพระเมื่อกี้ ที่นี่พระจะได้หมดมาบทเข้าพรรษาเนี่ยกับชินบัญชรจะต้องสวดได้ พระสวดธรรมะเช้าธรรมะเย็นอยู่ตลอดตลอดทั้งปีมันจะ จะต้องสวดอย่างน้อยสองบทนี้ได้ อย่าง บทถวายพรพระถือเป็นบทครู บทที่มีพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ และชัยชนะของพระพุทธเจ้า แปดประการนั่นแหละต้องสวดได้ได้ บางทีเราอยู่ที่สว่างไม่เห็นความสำคัญสักเท่าไหร่นะ แต่ตราบใดที่อยู่คนเดียวอยู่กับความมืดอยู่กับความสงบ เราจะมีความรู้สึกว่าสิ่งนี้แหละ เป็นสิ่งที่จำเป็นมาก เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาทำบุญแล้ว ก็ขอให้ กลับเนื้อกลับตัวที่ไม่เคยสวดแล้วก็สวดไปบ้าง บางทีเราเอ็ดลูกเอ็ดหลานนะ ไม่ทำวัดไม่สวดมนต์บ้างเลยแต่เราเองก็นอนแต่หัวค่ำไม่สวดเลย อืม ก็เลยเมื่อวานก็พูดว่าต้องสอนลูกสอนหลานด้วยกันทำให้ดูอืมทำให้ดู เมื่อกี้หนูแจกเงินคนละพันใช่ไหม โมทนาสาธุแจกทั่วป่ะไม่รู้ ลืมมาโต๊ะป่ะไม่รู้เนี่ย โมทนาสาธุนะ เอาละ คุณโยม วันนี้นั้นสายนิดหนึ่งอืม แม่ชีเสร็จแล้วพระคุณเจ้ายังไม่เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวก็คงจะเสร็จแล้วนะ ก็ไม่อยากปรารภไปนานวันนี้ เพราะถือว่า เราผิดขั้นตอนไปนิดหนึ่งต้องเริ่มต้นกันใหม่ โมทนาสาธุกับญาติโยมที่ไม่มีใครโวยวายเลย <laughs> นั่งข้างหน้าปกติจะโวยวายเต็มที่เลยวันนี้เงียบ เจอมนต์ขลังของพุทธมนต์เข้าอืม เอาละท้ายที่สุด เอาเลยก็ได้ จ้ะ ไม่มี ผ้าออกจ้ะ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยซึ่งประกอบด้วยองค์พุทธธรรมสังฆะ น้อมในรูปของพุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมีเพื่อมาปกเกตคุ้มเกล้าญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย ให้แคล้วคลาดจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ที่สิ่งหนึ่งประการใดที่ถูกต้องในทำนองครองธรรมแล้วขอสิ่งนั้นจงบรรสำเร็จสำเร็จและสำเร็จจงทั่วถึงกันทุกท่านทุกคน เทอ
สาธุ